ออเดอร์นี้เป็นคอมธีมสีดำครับ ด้านหน้าจะเป็นตัดกับลายไม้นะครับ สไตล์แบบเข้มๆเลยนะครับ ในงบ 38,990 บาท สเปค CPU Intel Core i ห้า สิบสี่ สี่ร้อย F ครับ สิบ Core สิบหก thread การ์ดจอครับจาก ZOTAC GeForce RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ AMP ครับ 8GB GDDR7 Mainboard ครับจาก GIGABYTE ครับ บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม ครับ ดี สาม HP DDR5 ส่วนหน่วยความจำครับ KINGSTON Fury ครับ หกสิบสี่ กิกครับ DDR5 bus ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ Storage SSD M.two NVMe นะครับจาก SK HYNIX ครับ หนึ่ง เทราไบต์นะ เป็นแบบ PCIe สี่จุดศูนย์ ด้วย Read เจ็ดพัน เมกเลยตัวนี้ Power Supply ครับ XIGMATEK เจ็ดร้อย วัตต์ครับ X Power Pro ครับ แปดสิบ Plus White ด้วยชุดน้ำครับจาก XIGMATEK Alpha นะครับ FROZR-O II สองสี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้มีจอ LCD มาให้นะครับ Case นะครับ XIGMATEK ENDORPHIN WD Black ครับ จบสวยๆครับ ในงบ 38,990 บาทนะครับ จัดส่งฟรีครับ รับหน้าร้านลดไปเลย ห้าร้อย บาท เป็นสินค้าใหม่มีประกันให้ทุกชิ้น ใครอยากจัดสเปคคอมแบบไหนนะครับ เราจัดให้ตามสั่งได้เลยครับ แรงน้อยแรงมากแรงกลางครับ หรือจะคุมโทนสีก็ได้นะครับ จัดได้แล้วครับที่ Nextstep Reborn